นี่
ก็ได้แปดเมตรนาย
ได้แปดเมตรแล้วเออเอามันเป็นหยังอ่ะนะ
จะลิ้นขาด
เชลิงเชลิงขาด ป๊าดโตมันสิเป็นตะแล้วอยู่บ่บาดนี้เฮา
จังหวะ
ตายก็คักบาดนี้ <laughs> ไล่แปดเมตรเชลิงขาดว่าซั่นเออสิเอาสิเอาเงินก่อนบ่ใช่หรือว่าแนวใด
ก็ เลยจะเอาเงินไปซื้อไดมาเลยนะ
เอาเงินไปซื้ออะไรมาเลย
เดี๋ยวซื้อสลิงซื้อไดมาเลย
อ๋อเออเออเออ
เลยเลย
เออเอาก็มีแต่ว่า อันเอาเอาเต็มเลยบ่หรือว่าแนวใด
เอาก่อนสามพันก็ได้
สามพันเนาะโอเคโอเคเอาเอาเอา
เลย
เดี๋ยวประตูนสิเอาเงินให้ทั้งง่ายเพิ่นก่อนพอดีว่า
เลยเลย
ขอโทษหลายๆเมื่อวานนี่เฮาก็ลืมบอก
เลยเลยเลย
เบิดน่ะนะทั้งประตูนลืมบอกไอ้เราว่า
เพราะว่าเฮาเตรียมเตรียมไว้แต่ว่านี่นะเครื่องมือเพราะว่ามันเรียกออกแต่เช้าสินะ
เอาไหลมานำเลยเด้อนะ โอ
เลยแบ้บเลย
อืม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 เนาะพอดีเดี๋ยวเฮา
เบาค่ะก็นั่นก็ได้น้อง
เสียให้ก่อนเท่านั้นละ สามพันน้อยเนาะ
เลยเลยเอาสามพันครับ
ตอนนี้
อืม
ทั้งน้ำ ทั้งใน
เงียบ หนึ่งสองสาม โอเคไอ้อะ โดยโดยโดยจ่ายให้เป็นก่อนเราไปซื้อดงซื้ออะไร
เลย เลยเลย
แล้วก็แล้วเรียบร้อยก็แม่นตั้งคอยจ่ายอีกเทื่อนึงเนาะ
เลยเลยเลย
โดย เอาเนาะตัดภาพมีบัดนี้พี่น้องเอ้ยก็ได้ พ่อกับ รถเจาะน้ำเฮาเนาะตามที่ได้เว้าได้ว่ากันไว้เป็นที่เรียบร้อยก็มาเดี๋ยวเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง อ่ามื้อวานนี้ทั้งประตูนก็ได้บอกน้องเพิ่นกะเกียมน้ำไว้อ่าเตรียมพร้อมเจาะน้ำเด้อว่าซั่นเพราะว่ามื้อวานนี้ก็ฟ้าลงฝนตกก็เด้อบ่ได้เจาะมื้อนี้ เอาก่อนสิเดินทางทั้งประตูนก็แน่นอนละให้มันแล้วมันทั่วเนาะให้มันเสร็จสิ้นให้มันได้ก่อนในจุดนี้เนาะก็ อ่าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาว่าสั้นซะเนาะพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นพี่น้อง กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องสำบายดีเบิดสู่คู่สู่คน เปิดคลิปมาพร้อมกับตามคางชายพลคือเก่าคือเดิมเนาะผลก็นำลงมือนี้ก็ได้ป้าโตคือสิเบิดมือคือกันกับเมื่อวานนี่แหละพี่น้อง เนาะไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทั้งง่ายแล้วก่อน อ่าว่าเจาะไปได้จักเม็ดแล้ว โอ้ อ่า เลือกอยู่หม่องนี่ผู้ดีนี่น้อยเนาะ
แม่น
เออ ยามทั่วไปเด้อเนาะมาได้หม่องนี่บ่
แม่นได้ตรงนี้ไอ้
โอ้สบายดีเด้อไอ้เด้อสบายดีเบิดทุกคู่ทุกคนแล้วจักเม็ดเลยนี่
เลยไอ้สบายดี ก็ได้แปดเมตรนาย
ได้แปดเม็ดแล้วเออเอามันเป็นหยังอ่ะนะ
จะลิ้นขาด
เชลิงเชลิงขาด ป๊าดโตมันสิเป็นตะแล้วอยู่บ่บาดนี้เฮา
จังหวะ
ตายก็คักบาดนี้ <laughs> ไล่แปดเมตรสลิงขาดว่าซั่น อืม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 
ลิงขาด
โอ้เรียกกระถาดเป็นเนาะ
อ๋อ
โอ้ช่างว่าแทบบ่ยาว
คืนหอบหนึงหะนะ
<coughs> หาก็ได้แปดเมตรที่แรกกันอันอยู่หมองนั่นนั่นได้ยามเลยบ่อันอยู่หมองนั่นนะ
เป็นอะไรคือได้หมอเจ้าหมองนี่เนาะ
อืม
ยามได้หมองนี่
อ๋อสายสายน้ำเด้บ่ยาว
อืม
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีสบายดีเนาะ
มาจังมุ่งง่ายมื้อเช้านี่นะ
ออกมาแต่หาโมงกว่าพอ
หาโมงหาโมงกว่า
แม่น
ออกมาแต่บ้านนั่นได้
แม่น
เออ
เช้าก็ได้เอาไว้
เออเออ
เออ
พี่น้องเนาะ
แม่นเพราะว่าทั้งบ่ตู้นี่แหละพี่น้อง
ก็ยัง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 อยู่หมอนี่ก็เอ้า
อ่าบอกทั้งอ้ายเพิ่น ว่า ให้รบกวนอ้ายเพิ่นมาแต่เช้านี่เด้อว่าซั่นพอดีทั้งบ่ตูนก็สิได้
มีอะไรก็เสร็จ
อ่าคือเว้านั่นแหละ
ขอว่ารถเจ้าได้มาเช้านี่โมเนาะคอนกลุ่มกลุ่มขึ้นมา
เนาะ อืม
บกควันบ่ได้ติ
อืมเนาะ <laughs> อ่าได้เดินทางขึ้นเวียงพี่น้องไอ้ตามที่ทางบ่เตียงเพิ่นได้แจ้งเนาะพอดีมีทาง
โมเมนต์เนาะพี่น้องเอ้ย
เอ่อเอื้อยปานี่และแม่เวียงคำอ่าทั้งแม่กับเอื้อยเพิ่นเดินทางมาแล้วก็เลยสิขึ้นไปรับ อ่าทั้งเอื้อยเพิ่น ทางบ่ตุนก็ได้ขอให้อ้ายเพิ่นมาแต่เช้านี่เด้อหั่นน่ะ เนาะ ตัวนี้พี่น้อง
สามสามห้องบ่ตะกี้นะ
ก็
เออ
สลิงขาด อืม
ไว้เลยเนาะ
สิต่อบ่อ้ายน่ะ
ไม่ติดต่อเราบ่เข้าบ่ได้ก็ได้ชื่อใหม่
เออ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 โอ้ถือว่าคุ้มเติบได้นี่เนาะ ได้เติบแล้วนี่ น้ำใส่เบิดไปจักถังนะอ้าย
ก็เบิดประมาณสองถัง
น่าก็เบิดประมาณสองถัง เออเออเออ แปดเมตรว่าซั่น ก็สิบ่สิบ่เกินประมาณ ดอลลาร์ข้าวเดียวกับชาวจ้อยนี่ละวะเนาะเนาะไอ้
แม่นแม่นแม่น
สามสิบปลาย ของชาวจ้อยนี่ก็สามสิบห้าเมตร
เออ
ตัวนี้ก็สิ ราวๆนี่แหละ ใกล้ดอกมาแต่เช้าอยู่ ตอนนี้ก็เวลาก็ ยังเช้าอยู่พี่น้อง ฝนบ่ตกห้ำหัวบ่ไอ้มื้อเช้านี่
น้ำอยู่ได้ตก
ห้ำอยู่บ่ <laughs> ขอโทษขอไฟได้ๆ <laughs> ตรงนี้พอดีเลย เมื่อวานนี่ตกแห้งบ่ทางบ้าน
แห้งกันได้
แห้งคือกันบ่
แห้งแห้งไปใส่บ่ได้เลย
<laughs> เป็นยังว่าโอ้ยเนาะว่านัดทั้งง่ายเพิ่นเมื่อวานนี่ก็ อ่าบ่ได้มาเจาะซ้ำเนาะ แต่เช้าแต่เช้ายังทันได้กินข้าวกินน้ำหรอวะ
กินกินได้กินแล้ว
กินแล้ว
เดิน
เออเอาเอาเดี๋ยวเฮาหาขนมมาให้ห้องท้องอีกสักหน่อยหนึง อ่า มื้อนี้ก็ได้พี่น้องเนาะก็ <coughs> อ่าบ่เสียงก็มีโครงการเนาะก็สิเปลี่ยนผ้ากระจงกระจาดนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าสิเปลี่ยนผ้าให้ใหม่ว่าซั่นเอา ก็ พร้อมทั้งสายเจาะ พร้อมทั้งเปลี่ยนผ้ากระจาด ก็พร้อมๆกันเนาะเอาก็ดีแล้วล่ะช่วยๆกันพี่น้อง อ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอารถเพลี่มานี่ก็ได้เดี๋ยวถามเบิ่งทั้ง เอ่อน้องพลเพิ่นก่อนเนาะอ่ะก่อนอื่นไปเอาเอ็มร้อยมาให้เพิ่นก่อนพี่น้อง อ่ะเนาะ
พอให้ท่าแล้วนะ
ได้อยู่บ่ไอ้
นี่แหละน้องไปชื่อสลิงกัน
บ่ เอ่อสลิงมันบ่ถึงบ่ เออเอาเอาซั่นเฮา เอ่อซื้อเอ็มร้อยมาให้เพิ่มพลังก่อน พร้อมกับขนม บ่ได้ซ้ำนะเนาะ ขาดว่าซั่น ต่อกัน
อันน่ะ บัดนี้จากมาเช้าบัดเนาะพี่น้องเอ้ย สวยคือเก่าบัดพี่น้อง
สวยคือเก่า
อืมเอาไอ้อะ
ได้ขอบใจขอบใจ
โดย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 
โดยโดยขอบใจหลาย
เอ่อโดยเอ็มร้อยก็ขนมห้องท้องไว้ก่อน
ๆเลยเลยขอบใจขอบใจแกไหม
<laughs> มันมานำกันสามคนมื้อนี้ก็ได้เนาะ
เดี๋ยว
อืมช่วยกันช่วยกัน
เดี๋ยวเอาไปใส่เลยแล้วเงินกัน
<laughs> อืมทางกับทางเปื้อนช้ำเนาะพอแห้งแหละ อืมเอาเอาเอาเนาะมีตัวให้ อ่าเราเฮ็ดมันก่อนพี่น้อง
ซื้อมาเลยน้อยได้นะ
ฮะ
ซื้อมาเลยได้ไป
ตกเบิดคืนเบิดเว้นพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็อ่า
ก่อน อย่างเงินมันแล้วก่อนนะมัน ตัว ซื้อซื้อแต่ชุดโยกมากเมื่อเช้าเนี่ยนะมันถือเงินมา
บ่เออสิเอาสิเอาเงินก่อนบ่ใช่หรือว่าแนวใด
เอาเงินไปซื้อใดมาเลยนะ
เอาเงินไปซื้ออะไรมาเลย
เออซื้อสลิงซื้อใดมาเลย
อ๋อเออเออเออ
เอาอันทั้งหน้าเลย
เลย
เออเอาก็มีแต่ว่า อันเอาเอาเต็มเลยบ่หรือว่าแนวใด
เอาก่อนสามพันก็ได้
สามพันเนาะโอเคโอเคเอาเอาเอา เดี๋ยวประตูนสิเอาเงินให้ทั้งให้เพิ่นก่อนพอดีว่า ขอโทษหลายๆเมื่อวานนี่เฮาก็ลืมบอก
เลยเลย
เบิดน่ะนะทั้งประตูนลืมบอกไอ้เราว่า
เพราะว่าเฮา
เอาไหลมานำเลยเด้อนะ
มือเพราะว่ามันเรียกจะเช่าสิ
โอ้ อืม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 เนาะพอดีเดี๋ยวเฮา
เปล่าค่ะก็นั่นก็ได้น้อง
เสียให้ก่อนเท่านั้นละ สามพันน้อยเนาะ
เลยเลยสามพัน
ตอนนี้
อืม
ห้องน้ำ ห้องใน
เงียบ
เนาะก็คือ
อืมสองสาม โอเคไอ้อะ โดยโดยโดยจ่ายให้เพิ่นก่อนเราไปซื้อดงซื้ออะไรแล้วก็แล้วเรียบร้อยก็แม่นตั้งก็จ่ายอีกเทื่อนึงเนาะ โดย เพราะว่าเดินคือว่าเอาแล้วไอ้เดินทางมื้อนี้ <laughs> บัดพร้อมกับกลางสายพลเลยนี่
มาแต่เช้า
อืมเอาเอาเอามีแต่ว่าให้ทั้งอ้ายเพิ่นไปซื้อสลิงก่อนสลิงสลิงขาดว่าซั่น อืม เอาใช้เวลาก็คงสิบ่ลนปานใดหรอกเนาะ <laughs> เอ่อให้เพิ่นแล่นออกไปซื้อแป๊บเดียวดอก พอตกทางยางแล้วก็สายจวดอยู่ดอกง่ายเราก็ได้ <laughs> ตัวนี้มันบ่ได้เนาะตัวนี้เนาะเอ่อต่อ ใช่มันปัดถึกจังหวะตัวมักลอกมันพอดีเนาะ
แม่นมันมันสิขาดกัน
เอ่อมา ตัวมักล่อมัน มันมันสิคัดกันเลยก็ตกอีกคือเก่า อืม โอ้ถือว่าเบิดคุณภาพเพิ่นแล้วนี่เนาะดนพอสมควรอยู่ได้ <laughs> อืม อยู่หมองนี่ผู้ดี ตัวนี้เจาะพร้อมใส่ไหลพี่น้องเอ้ยผู้ดีว่าทางพ่อตู้เพิ่นเนาะก็ได้เว้ากับพ่อตู้นี่แหละเมื่อวานนี่ ก็ว่าเดี๋ยวสิขอเติมว่าซั่นอ่าขอเติมใส่ไหลให้มันสำบายเลยเราว่าเพราะว่าหนึ่งมา เพื่อนเรานี่มันมันมีไฟหั่นนะพี่น้อง เนาะมันมีไฟ แต่เราสิใส่ให้มันเรียบร้อยอ่าเดี๋ยวขอเพิ่มเงินใส่น้ำเด้อเราอ่ะอ่าบ่เป็นหยังว่าทางบ่ตูนก็เลยล้มกับอ้ายเพิ่นใหม่ เมื่อวานนี้ก็ได้เนาะ ก็เลยสิใส่ไหลให้เราบาทนี่ อ่า พอดีเนาะได้ผู้ได้คนก็ว่า <coughs> อ่าทั้งสาวจ้อยคืออ่า บ่ใส่ไหลให้เนาะว่าซั่น อ่าคือจังซี่พี่น้องทั้งบ่ตูนก็ สิอธิบายให้ฟังจักหน่อยหนึงเนาะ อ่าไดสาวจ้อยหรือว่าน้ำบาดาลสาวจ้อยนี่หรือว่าสาวแตวเฮานี่ เพราะว่าแม่แม่เพิ่นฝากเงินมาทางบ่ตูนก็ไปตามงบเนาะเพราะว่ามันก็ หกพัน ตัวเจาะยกยกยกเอานี่หั้นนะพี่น้อง ถ้าว่าใช้ไหลนะหมื่นหนึ่งแล้วพอดี ทางบ่ตูนก็ได้ เจาะให้นี่แหละตัวที่ว่า อ่าโยกเอาเนาะเพราะว่างบเฮามันบ่มี หนึ่งมาเฮือนสาวจอยนี่ก็ยัง บ่มีไฟ เนาะ ก็ยังใช้บ่ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าถ้าว่าเนาะมีไฟ มีไฟแล้ว มีเงินมีคำ ซื้อไหลมาใส่ก็ได้คือกันพี่น้องเนาะมันก็ อ่า บ่แพงปานใดดอกเนาะซื้อไหลจรวดมาปอนลงใส่นี่เอาซ้ำนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะพี่น้องก็มีน้ำมีในใส่บ่ได้ไปตักอยู่ห้วยอยู่ห้องอยู่หนองเนาะถือว่าโอเคแล้วล่ะ อ่าเรื่องสถานที่ต่างๆนี่จังได้บ่ตูนก็คิดว่าต้อง ปรับเปลี่ยนถมใหม่อยู่แล้วเพราะว่ามันหม่อง ลุบหม่องนู่นหั้นนะแต่ว่าปลุกเคลื่อนปลุกชานนี่ก็มันก็พี่แหละ อ่าต้องต้องต้องแปลง สถานที่นู่นนี่นั่นนี่แปลงเบิดแล้วตัวนี้ เนาะปรับแล้วมันนี่ทางบ่ตูนก็ได้ว่าเอาอันเรื่องเทตัว อ่ากันเปื้อนนะตัวอัน กันเปื้อนตรงก๊อกน้ำนะทั้งหมดตนก็ได้ว่าเอาเห็ด อ่าพอหัวมันเปื้อนนั่นก็ สองคูณสองเนาะ สองคูณสองพี่น้องเลย ถ้าว่าปรับเปลี่ยนใหม่นี่แม่นได้ถมไปแล้วนี่ ถ้าว่าซื้อไหลมาใส่ก็แม่นเอาออกใหม่นะก็ได้แม่น สำบายสำบายละพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวจังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงตัวนั้นก็ได้ อ่ามีน้ำใส่นี่ก็โอเคแหละก็ต้องขอบบุญขอบคุณทั้ง อ่าพ่อลาลาบอนกับแม่พุทธวันเพิ่นเนาะที่ได้เจาะน้ำเจาะในให้ทางชาวจอยเพิ่นใช้ มาทางนี้ก็เป็นทาง อ่า แม่ใหญ่เจรีเอาว่าสั้นซะเนาะทาง อ่าแม่เพิ่นนี่ก็เป็นคนไทยแล้วก็เพิ่นไปทำงานอยู่ อ่า ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ขอบบุญขอบคุณเช่นเดียวกันเนาะขอให้พ่อกับแม่เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้ออย่าเจ็บอย่าจนลำๆรวยๆเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้อ่า กะ
สวัสดีครับ
โดยสำบายดี นี่คือทั้ง อ่าผัวน้องพล
โดย
เนาะ
โดย
ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ตัวสาอันนี้เว้าขออนุญาตชื่อจังใดก็
ทองใส
ชื่อท้องใส
โดย
ห่วยมันก็เดือบมาบมาบเท่านั้นตัวสาอันนี้ <laughs> อ่าจักปีแล้วเจ้า
สหา
เจ้าห้าปีโอ้ยก็ยังเป็นน้องบาตูนอยู่สันพี่น้องเลย
โดย
บาตูนเดินห้าปี <laughs> เอ่อก็พอได้น้องเพิ่นมื้อนี้ก็ได้อ่า คน น้ำเพราะว่าทั้งบาตูนได้บอกอ่าก่อนกลับเมื่อวานนี่
นี่ คนหน้ามันเมื่อนี่เนาะคนหน้าเป็นอีกร้านคนหนึ่งคนหน้า
บ่
เออโดย
หลาน
มาซอยโดย
หลานมาซอย
โดย
อ๋อ ดีแล้วสันเนาะไปเอาอยู่ไสน้อง
ไปวัดอยู่วัด
น้ำนะ อยู่วัดนี่
โดย
อยู่ตรงข้ามนี่บ่
โดย
อ๋อ ฟรีบ่ดูว่าแนวใด
ก็ เสียขนาดกับไพ่นะ
อืมเอาไหลเอานี่นี่บ่
โดย
เออ เอาเอาสันบาดนี้เนาะก็ดีแล้วล่ะซอยกันหลานมาหลานอีกคนหนึ่งมาซอยเจ้า
โดย โดยนายของของเมียคนนั้น
หลานของเมีย
โดย
อืม ครั้งแรกได้บตูนที่ได้ถ่ายกับอ่าน้องท้องใสเพิ่นนี่ก็ได้ก็หากเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นเนาะ
อืม
เออเอาเว้าขออนุญาต อ่าเพราะว่าทั้งบตูนพังหางเสียงทำเนียงเพิ่นนี่ โมเมนต์ดอกคนเขียนนี่โมเมนต์ทั้งทั้งพุ่นจักมาทั้งใต้พุ่นจักนี่
บ่แม่น อ๋อคนเมืองคง
เมืองคง
โดย
เมืองคงเชโลนบ่
โดย
เอออยู่บ้านหยัง
บ้านพังทาน พังทาน
บ้าน
ทานน้อย
บ้านพังทาน
พังทานน้อย
น้อย
โดย
คุ้นๆอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เจ้าฮู้จักบ้านบ้านบ้านคำไห้บ่
รู้จัก
ฮู้จักอยู่
โดย
เอ้าฉันบ่ซั่นอันนี้
ใกล้กับพังทานหน่อย
ใกล้ๆกันบ่
โดย
เออ บ้านพ่อข่อยก็อยู่พุ่นแหละ
เนาะ
อืม
บางท่านน้อยแล้วก็บางท่านใหญ่กลางทางกันเนาะ
บ่
โดย
พังทานน้อยพังทานใหญ่ ใกล้ๆกัน
โดย
อืมจากบ้านน้องไปไปหาบ้านคำไห้อยู่ ไกลเติบบ่ประมาณจักลัก
กับมัน ลักลักหนึ่งว่าอะไรแหละ
ประมาณลัก
โดย
ประมาณลักปลายๆเนาะ
โดย
เอออ่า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 เพราะว่าทั้งบ่ต้นก็ได้ไปครั้งหนึ่งก็คือพ่อแม่พี่น้องได้เห็นนั่นแหละก็ อ่าไปตามหาพ่อในในรอบก่อนนะปีที่แล้วพุ่นแหละพี่น้องเนาะก็ได้พบเจอเพิ่นอยู่
โดย
อ่าบ้านบ้านคำไห้ว่าซั่นคำไห้หรือคำไห้นี่แหละประมาณนี้
เขาให้
คำไห้เนาะ
โดย
อ่าเพิ่นมีครอบมีครัวอยู่พุ่นก็เลย อ่าได้พบได้เจอแล้วพี่น้องเลยเออมาแต่พุ่นเนาะเจ้าก็เนาะ
โดยโดย
มาเอาเมียอยู่พี่
โดย
อ่าจักปีแล้วเอากันมานี่นะ
มันที่ห้าปีนี่แหละ
สี่ห้าปีแล้ว
โดย
ได้ลูกน้ำกันจักคน
แต่ลูกกับ เมียเนี่ยคนหนึ่ง
อืมเอา
แต่พ่อแต่ลูกคนนั้นพ่อเก่าเมีย
อ๋อฉันบ่ฉัน
โดย
ไอ้ทางประตูน่ะบ่ฮู้มาก่อนได้อันนี้พี่น้องเอ้ยคิดว่าก็ยังเอะใจอยู่เอ้า คือจังว่าลูกสามคนหั่นนะโอ้ยตกข่าวแล้วประตูนก็ได้
<laughs>
<laughs> เออเอาเอาสิจังใดก็ย่าเนาะฮักแพงกัน
โดยโดย
เอามาต่อกันบาดนี้อันตั้งแต่เช้ามานี่คนได้จักเที่ยวแล้วน้ำนี่
ไอ้เสียว
หนึ่งเที่ยว
สาม
สามเที่ยวแล้ว
โดย
อืมเพราะว่าใช้น้ำไปนี่ก็หลายพอสมควรเนาะ เพราะว่าทั้งประตูนอ่าให้เบาได้เพิ่นคนอยู่ ใน เจาะให้สาวเตียวนั่นก็ประมาณสิบ อ้ายแล้วว่าสิบเนาะสิบปุย สิบถัง อ่ะบัดนี้ก็มีแต่ว่าอันอยู่ในรถนี่ก็ยังค้างอยู่บ่น้ำนะ ยังยังอยู่บ่
นั่งอยู่
โอ้อ่ะอ่ะอ่ะรถไทยนี่เป็นรถไทยพี่น้องบ่
โดย
โอ้รถไทยพี่น้อง ก็ยังอยู่พี่น้องเลยเนาะเอาก็ดีแล้วใช่ที่แรกตั้งประตูหาบ่ได้ไว้ถ้าว่าบ่มี รถหรือว่าบ่มีไผ มาแก้ก็ตั้งประตูได้ว่าไว้แล้วเมื่อวานนี่เนาะก็ ในเมื่อมีแล้วก็อ่าโอเคบ่เป็นหยังว่าก็ดีแล้วแหละเนาะ อ่าอันนี้เป็นรถพี่น้องว่าซั่นรถไทย อ่าแกเอาอยู่ในวัดนี่แหละพี่น้องบ่ได้ไกลปานใดดอกเนาะ มาเพราะว่า สลิงขาดอ้ายเรา <laughs> เอ่อสลิงขาดนี่ก็เลยอ้ายเราออกไปซื้อไม้ ออกไปซื้อไม้แล้วมาเปลี่ยน แล้วก็จังค่อยลุยต่อไล่แปดเมตรอ่าแปดเมตร ว่าลิ้นก็รั่วละบาดนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยใดๆตื่นแต่เช้าสองมื้อแหละทั้งบ่ตูนก็ได้ อ่ามื้อนี้ก็มาบ่ทันอ้ายเราอ้ายเราออกจากบ้านประมาณ สี่ตีตีห้าเราวะป้าโธ่ว่ะมันก็สิแม่นอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่ามันเพื่อเดินทางเนาะ อ้ายเราก็พูนอยู่อัน นาชายพูเพื่อสิแล่นขึ้นมาพี่แน่ ต้องออกมาแต่เช้าเพราะว่าทั้งบ่ตูนนี่นะบอกให้เอาให้อ้ายเพิ่นออกมาแต่เช้านี่เด้อว่ะ น้ำมันนี่ก็เต็มแล้วเนาะอยู่นี่เนาะ
เต็มเลย
อืมอืมอืมมีแต่ว่ารอให้มันเบิดแล้วก็จังค่อยไปเอามาใหม่เนาะ
โดย
อ่าเบิ่งกำกันพี่น้องว่าสิจัก ใช้จักพุยจักพุยตัวนี้ความ ดึกของเพิ่นที่ซ้ำกันกับทั้ง ของอ่าสาวจ้อยบอหรือสิจังใดแล้วจังค่อยเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะ อืม มีไผเผาอยู่หน้าฉันมื้อนี้
<laughs>
ฮะ
บ่มีนะ
บ่มีเออ ที่แรกนั่นก็คิดว่าอัน เพิ่นนั้นอายุได้กว่าได้บ่แม่นเนาะยังน้อยยังหนุ่มอยู่ซั่น <laughs> เออยี่สิบห้าปีว่าซั่นเนาะ เอาก็มีแต่ว่ารอทาง อ่า อ้ายเพิ่นไปซื้อสลิงมาเนาะ รอรอรอก่อนรอก่อน อืมเรียบร้อยเด้อบาดนี้พี่น้อง
เรียบร้อย
เรียบร้อยร้อยเรียบบ่ยาวเว้ย
คือเก่าคือเดิม
คือเก่าสบายดีเด้อบ่ยาวเด้อ
สามทุ่มพี่น้องเลยเนาะ สามพอสามทุ่มโมเมนต์สร้างน้อยพี่น้องเลย
<laughs> เออก็แม่นสามทุ่มนี่มันก็บ่แม่นทีมงานเราเลยติ
แม่นพี่น้องเลยสายค่ำคือเฮานี่แหละ
โดย
เรากันเลยเนาะ
มื้อมื้อนั่นก็เจาะของสาวจ้อยนั่นก็เนาะจนฮอด อ่า แปดโมงเก้าโมงนะออกจากนี่เพื่อแล้วทั่วบุรี จน มืดจนค่ำเราก็ได้
มื้อนี้อีกบัดนี้เนาะ
มื้อนี้อีกบาทนี่
อืม
บ่ฮู้ว่าสิแล้วจักโมงแล้วก็มันฮอดน้ำไว้ก็สาธุเนาะ
อืมอืม
เพราะว่าก็ว่าบ่ต่ำกว่าสามสิบอัพขึ้นแล้ว แต่ว่าสิซ้ำเก่าของเรานี่ประจักษ์ของเรานี่ก็สามสิบหกแล้ววะ ตัวเก่าเรานี่
แม่น
อ่า
เอาขึ้นบ่ได้บ่ตัวนั้นน่ะ
จากบ่ฮู้คือกัน
บ่ทันหรอวะ
อืม
มีใดอยู่ลุ่มบ่มีแบบนี้
เอ่อจังว่าอันอัน
ก็โยกกันนี่แหละ
ถามน้องผลเพิ่นนี่
เอาบ่เอาขึ้นบ่ได้
ท่อมันมันมันเป็นไดบ่หรือว่าเป็นท่อธรรมดาหรือจังใด บ่ แบบใดล่ะ
เป็นหัวว่าวธรรมดานี่มั้ง
อืมเป็นเป็นอันเฮาโยกเฮาสูบธรรมดานี่บ่
โดย
แล้วมันขาด
โดย
อ่า
รุดนะเนาะเอาไปทัน
เรียบร้อยบาดนี้เนาะ
โดย
<laughs> สบายดีล่ะ
โดยสบายดี
โดย อันนี้กับพี่น้องเพิ่นก็ถามมาได้คอมเมนต์เข้ามาอยู่ว่า เจาะน้ำใกล้บ้านมันผิดหม่องใดบ่ตูนว่าซั่นจะคู่ ก็บ่ผิดพี่น้องเอ้ยก็แค่ว่าเฮาจัดสรรหาหม่องหาบ่อนมันให้ไว้หม่องระเบียบเรียบร้อยซื่อๆเนาะบ่ยาว
มัน เสียพื้นที่
เพิ่งเทื่อเฮาอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้เนาะ
แม่ บางเทื่ออยากต่อเรือนครัวเรือนชานมานี่มันก็บ่คักแบบนึงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
นะ แม่นก็เลยเฮาเฮาก็เลยหาหาหม่องหาบ่อนแต่ว่าเป็นไปได้เฮาก็แอบๆไว้หน่อยนึงเนาะ
โดย
อ่าพอดีทั้งหมดตูนเลาะเบิ่งแถวนั้นเมื่อวานนี่ นะเอาแบบเป็นเป็นเป็นมุมเป็นเหลี่ยมคือทาง ของสาวจอยพุ่นแหละประมาณนั่นแหละพี่น้องบัดนี้พื้นที่มันก็โล่งมันก็สำบายบัดนี้ อันนะก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องไงก็บ่มีหยังใดดอกเนาะ อ่าตอนนี้ก็มีแต่ว่ารอก่อนบัดนี้ นี่แหละ ขาด ไป นี่ เรียบร้อย เติมหนึ่งอยู่นี่ สิได้ซ้ำเก่าอีกซะเนาะบาดนี้ <laughs> เอาเดี๋ยวก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวตั้งบ่ตูนก็
เก่าเวลาเก่าเนาะ
อาจะได้ขอจบคลิปก่อนบาดนี้เนาะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาไว้คอยต่อกันเนาะ อี พี หน้าพี่น้องเอ้ยไปบ่าวยาวล่ำลาก่อนบาดนี้
สบายด
สำบายดี
พี่น้อีงเนาะ
สำบายดีไปอ้ายไปล่ำลาก่อน หิวข้าว กินเด้อขนมเด้อชื่อมาให้เด้อ
โดยโดยโดย โดยโดย
อ่าเดี๋ยวถึงเที่ยงแล้วก็จังค่อยว่ากันหาซื้อข้าวกับน้ำ อ่ามาสู่เพิ่นกินเนาะ ไปน้องละ ลาก่อนสำบายดีพี่น้องสำบายดี เอาเนาะป้าถูทั้งพ้นกันแต่เศร้าซ้ำพี่น้องเลย ไปเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คนลำลำด้วยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ่ตูนจบลงเพียงสำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้า สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ